มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหาคำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการใครป่วยยกมือขึ้นค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงสมุนไพรที่เอ่ยชื่อไปเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ นั่นก็คือว่านหางจระเข้ครับ
อืม
ซึ่งเขาเชื่อว่านะครับรักษาแผลผุพองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ดีมากๆเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ เราจะคุ้นเคยกันในรูปแบบของเอามาทาแผลภายนอกนะคะ
อ่าใช่ภายนอกภายนอก
แต่ถ้าคนที่รักสวยรักงาม ก็จะมาทาผิวเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะพี่นัท
อืม ว้าวอืม
ใช่ แต่ว่าว่านหางจระเข้ไม่ได้มีดีแค่การทาแผลภายนอกเท่านั้นนะคะ
ยังไงบ้างฮะ
แต่ยังมีวิธีที่นิยมกันมากเลยตอนนี้ นั่นก็คือการดื่มน้ำว่านหางจระเข้ค่ะ
ดื่มน้ำว่านหางจระเข้นะครับโอ้โหพี่ว่าน้อยคนครับรวมถึงพี่ด้วย
ใช่ อืม
ไม่รู้นะครับว่ามันจะดื่มกันยังไงแล้วก็
มันสามารถดื่มได้หรือเปล่า
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับเราไม่รู้ว่าน้ำว่านหางจระเข้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงด้วย
อืม
นะครับผมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปค้นหาคำตอบกันครับ
ใช่แล้วค่ะ ห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับไปชมกันเลยครับวันนี้
จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ย
อ่า
มากว่า ห้าพัน ปีแล้ว ต้นสายพันธุ์จริงๆเข้ามาจากแอฟริกาใต้ จะเป็นพันธุ์บาบาเดนซิส
บาบาเดซิ
บาบาเดนซิส
คือเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับจากวงการแพทย์และก็นักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะครับว่ามันมีโครงสร้างของสารอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเนี่ยมากที่สุด
ครับ
ที่ลักษณะเฉพาะที่อะโลเวล่ามีแล้วอันอื่นไม่มี
ค่ะ
อ่าตัวนั้นก็จะเป็นสารอะโลติน
อะ
อะ
อะโร
โลติน
ล็อกตินเขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วยนั้นระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยันลำไส้เล็ก
ติน
อ๋อ
นะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไปรักษา
คือแผลภายนอกยังรักษาได้เลย
อ่าใช่ครับ
เออแผลภายในก็ต้องรักษาได้เหมือนกัน
ครับ
ว่านหางจระเข้หนึ่งในสมุนไพรยอดนิยมกลายมาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้อย่างไร คุณผู้ชมห้ามพลาดในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นวันนี้ค่ะ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
Neutral-V เครื่องดื่มว่านหางจระเข้เข้มข้นเพื่อสุขภาพ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เพื่อมาดูฟาร์มว่านหางจระเข้แบบออร์แกนิก แต่ก่อนที่เราจะไปดูฟาร์มว่านหางจระเข้นั้นนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคนไทยคนหนึ่งที่เป็นผู้ริเริ่มแนวความคิดการนำมาว่านหางจระเข้มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพคนแรกๆของคนไทยเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือคุณเดโชออมสินทวีโชคแห่งบางกอกอโลค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอาครับ ตั้งแต่ที่ผมได้เล่าเรียนมานะครับ แล้วก็ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมรู้ว่าว่านหางจระเข้เนี่ยเอาไว้ทาแผลเวลาเกิดน้ำร้อนลวก หรือว่าเอามือไปโดนที่ร้อนๆอย่างเงี้ยก็
ไฟไหม้อืม
ครับ
มาทาแล้วมันจะดีขึ้นมันจะเย็นขึ้นนะ
หรือว่าเอามาบำรุงผิวให้ชุ่ม
อืมถูกต้องครับ
ครับ
ชื้นนี่ใช่ไหมคะ
อ่าถูกต้องครับ
อืม ครับผมแต่ว่าคุณอาบอกว่า
ค่ะ
คุณอาเนี่ยเอามาทานตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมมีเหตุผลอะไรฮะที่ต้องเอามาทาน
มีแนวความคิดไงบ้างคะ
ครับ ต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนเริ่มที่จะทานว่านหางจระเข้
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆประวัติมันใช้ว่านหางจระเข้เพื่อการรับประทานดูแลร่างกายเนี่ย
อืม
อ่าอ่า
มากว่า ห้าพัน ปีแล้ว
อื
ห้าพันปีนะฮะ
ม
นะครับ
โอ้โหห้าพันปีนี่ก่อนประเทศไทยนะ
แต่ที่เรารู้ใช่ แต่ที่เรารู้กันเนี่ยในเชิงของการใช้เป็นเครื่องสำอาง หรือทาผิวเพื่อการดูแลรักษาบาดแผล
ครับครับ อืมอืม
ค่ะ
น้ำร้อนลวกไฟไหม้
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่พอเราศึกษาเข้าไปลึกๆๆๆเนี่ยโอ้เราเห็นถึงความอัศจรรย์ของเจลว่านหางจระเข้ที่ที่มีอยู่โดยธรรมชาติ
อืมอืม อ่าฮะ เจลว่านหางจระเข้
อืม
ครับ
คือไอไอสิ่งที่ลื่นๆเนี่ย
ครับ ใช่ครับเจลที่อยู่ในเนื้อว่านภายในเนี่ยครับ
ในเนื้อว่านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ข้างในเนื้อของมันก็มียางด้วย
อ่าก็จะมียางเป็นเจลอะโลเวล่าละ
อือฮึ
อะโลเวล่าเนี่ยประกอบด้วยน้ำถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้า
อืม
เก้าเปอร์เซ็นต์นี้เป็นน้ำใช่
เปอร์เซ็นต์นะฮะ อ๋อคืออัดแน่นไปด้วยน้ำว่างั้นเถอะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี้เป็นน้ำ
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีความชุ่มชื้นเยอะมาก
ใช่ฮะ
ค่ะ
ครับทำไมมันถึงเอามาทาผิวแล้วมันสมานแผลได้
อืมอืม ครับผมอ่าตัวว่านหางจระเข้เนี่ยเนื่องเนื่องจากว่ามันเป็นเจล
ครับ
ค่ะ
ไอตัวโครงสร้างของอะโลเวล่าที่มันมีเอ่อเขาเรียกว่าไฟเบอร์บลาสเขาไปกระตุ้นไฟเบอร์บลาสที่ใต้ผิวเนี่ย
อืม
ค่ะ
เออ
ให้ผลิตคอลลาเจนกับอีลาสติน
อื
เออ
ทำให้ผิวเนี่ยสามารถมีเนื้อเกิดขึ้นมา
ม
ครับครับ
ยืดหยุ่นได้ฉะนั้นก็เลยเขาก็เลยเอาว่านหางจระเข้เนี่ยมาเข้าเครื่องเครื่องสำอางต่าง
อืม ค่ะ
อ๋อ
แล้วคุณอาคะในว่านหางจระเข้นี่มีสารอาหารอะไรบ้างคะ
ๆเออ เอ่อว่านหางจระเข้จริงๆเนี่ย
อืมที่คุณอาให้มาทานกัน
สารอาหารของเขาเนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นสี่จำพวก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นวิตามินเกลือ
อืม
วิตามินเกลือ
แร่
อืม
แร่
เอนไซม์
ครับ
เอนไซม์
แล้วก็กรดอะมิโน
อืมก็เยอะนะคะ
อ่า ฮะเขาวิเคราะห์ออกมาเนี่ยอะโลเวล่าเนี่ยมีสารอาหารอยู่ในตัวเขาเนี่ยถึงสองร้อยกว่าชนิด
นี่ ค่ะ โอ้
สองร้อยกว่าชนิด
สองร้อยกว่าชนิด
อ่า
ที่ลักษณะเฉพาะที่อะโลเวล่ามีแล้วอันอื่นไม่มี
ครับ
ค่ะ
อ่าตัวนั้นก็จะเป็นสารอะโลติน
อะ
อะโร
อะลอกติน
โลตินลอตินอ่ะ
ติน อะโรติน
อ่าอะโลตินกับอะลอกตินเนี่ยเขาทำหน้าที่ในการยับยั้งการขยายตัวของเชื้อไวรัส
อื
และก็ฆ่า
ยับยั้ง
ม
เชื้อไวรัสได้
ครับเหรอฮะ
ค่ะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นก็สามารถรักษาไข้หวัด
ฆ่าเชื้อไวรัส
ครับถูกต้องครับ
อ่า ไข้หวัดคือไวรัส
อ๋อ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็จะไปถึงกลุ่มที่อ่าโรคที่ก่อเตือก่อตัวจากเชื้อไวรัสต่างๆ
ใช่
อ่า
อ่า
เช่นอะไรบ้างคะ
ครับ
สะเก็ดเงินอย่างเงี้ย
อ่าสะเก็ด
อ่า
อ่าภายในร่างกายเราติดเชื้อเข้ามาเชื้อฝังตัวตอนร่างกายเราเจอเหตุปัจจัยอะไรที่เหมาะสมปั๊บมันก็
เงิน ค่ะ
เออเออ
ออกมา
รักษาโดยการทานเข้าไป
ใช่ครับโดยการทานเข้าไปอย่างคนสะเก็ดเงินเนี่ยเราก็แนะให้ว่าทั้งทานด้วย
เออเออ ครับ
แล้วก็ทาด้วย
อ่าฮะ
ก็คือรักษาผิวข้างนอกด้วยแล้วก็
อ๋อ ข้างในด้วย
ฆ่าเชื้อข้างในด้วยคือว่านหางจระเข้เนี่ยเขามีฤทธิ์ในการรักษาแผลด้วย
อืม
นะครับและระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงไปถึงกระเพาะยัน
อ๋อ
อ๋อ
ลำไส้เล็ก
เออเออ
นะครับถ้ามีแผลเขาก็จะไป
อืม
คือแผลภายนอกยังรักษาได้เลยเออแผลภายในก็ต้องรักษาได้เหมือนกัน
รักษา อ่าใช่ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเราทานเข้าไปตรงไหนที่เป็นแผล
ครับ
อ่าอ่า
เขาจะช่วยสมานแผลให้ช่วยได้
มัน อื
กระเพาะ
ม
ตรงนี้
อาหารเนี่ยแผลบ่อยสุด
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะว่าโดนกรด
ครับ
ในกระเพาะอาหารเนี่ยแหละ
อย่างอ่าถูกต้องครับ
อืม
และตัวนี้เนี่ยอ่ามันยังช่วยในระบบของเมตาบอลิซึมได้ด้วย
เป็นยังไงครับเป็นยังไง
อ๋อ
ก็คือระบบเผาผลาญของสารอาหาร
ครับ
อ่า
อืม
ตัวว่านหางจระเข้จะช่วยอย่างคนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายหรือระบบการย่อยอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
ท้องผูก
ท้องอืดท้องผูก
อ่า
อ๋อ
อ่าแต่ว่าจะช่วยให้การย่อยอาหารดีขึ้น
อื
อ่า
อืมนี่เรียกว่าสารพัดประโยชน์นะ
ม คุณอาคะแล้วโรคที่คนสูงอายุมักจะเป็นกันบ่อยๆเช่นโรคเบาหวานโรคข้อขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีส่วนช่วยด้วยไหมคะ
ครับ อืม
ครับเอ่อว่านหางจระเข้เนี่ยเขาเข้าไปทำให้ระบบการทำงานในร่างกายคืนสู่สภาพปกติ
อืม
ค่ะ
อืม
อวัยวะต่างๆเนี่ยที่มันมีปัญหาในระบบการทำงานพอ
ครับ
ค่ะ
มันทำงานผิดปกติปั๊บมันก็ฟ้องออกมาว่าเราเป็นโรคนั้นโรคนี้เยอะแยะมากมาย
อ่าอ่ามันเป็นสัญญาณเตือนออก
ค่ะ
อ่าเป็นสัญญาณเตือนทาง
มา
ค่ะ
ร่างกายให้เราทราบดังนั้นถ้าเราไปทำให้อวัยวะต่างๆทำงานปกติเนี่ยโรคมันก็หยุดหยุดฟ้องไปเอง
ครับ อ่า ครับอ่า
อ
อ่าอย่างคนืเป็นเบาหวานอ่าไปวัดเลือดเลือดมีความเข้มข้นของน้ำตาลสูง
ม
ครับ
ค่ะ
ร่างกายดึงเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อ่าเนื่องจากไอ้กุญแจสำคัญที่เขาเรียกว่าอินซูลินมันไม่อยู่ในระบบเลือด
อืม
ค่ะ
อืม
อ่าเอ๊ะเราก็ต้องไปดูว่าไอ้อินซูลินมาจากที่ไหนอ่ามันมาจากตับ
ครับ
อืม
อ่อน
ค่ะ
อ่า
อ๋อปัญหาตับอ่อนไม่ทำงาน
ใช่ ครับ
ค่ะ
แต่อะโลเวล่าเนี่ยมันไปช่วยกระตุ้นให้ระบบตับเนี่ยตับอ่อนเนี่ยทำงาน
อ่า ทำงาน
อ๋
พอมันทำงานมาก
มากขึ้น
อ
ขึ้นปั๊บเออมันสั่งให้ผลิตออกมาได้แล้วนะ
อินซูลินก็ออกมามากขึ้น
อ่า พอออกมามากขึ้นปั๊บอ่าร่างกายก็บอกว่าเอ้ยมีกุญแจสำหรับเอาไปไขเอา
อืม
อืม
น้ำตาลมาใช้ได้แล้วนะ
อ
ครับน้ำตาลในเลือดก็
อ่า
ืม
จะน้อยลง
ก็จะน้อยลงไปเองถูกคุม
ครับผม
อืม
ไว้
อืมนี่คือเบาหวานเมื่อกี้เรื่องของปวดเข่า
ความ ปวดเข่า
อ่าเด็กในโรงงานเยอะมากที่
ปวดเข่า
ค่ะ
อายุมากๆนะ
อืม
เราก็ให้เขาทาน
ครับ
ค่ะ
เออยืนปอกว่านกันแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงอย่างเงี้ย
เออเออ
ขาแข็งพอดี
<laughs> เราก็ คือเรามีสวัสดิการให้เขากินกันอยู่แล้ว
อืม
เออ
แต่กินแล้วปรากฏว่าเออเข่าเขาดีขึ้น
ครับเขา
มันช่วยได้ยัง
ทุกคนดีขึ้น
กินยังไงอืมใช่
ไงอะคะ
เออถ้าเขาวิเคราะห์ว่าหางจระเข้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นเจลอย่างหนึ่งที่เหมือนกับสารหล่อลื่น
อ่าฮะ
เข้าไปอยู่ตรงตามข้อตรงนั้นด้วย
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เออมันเข้ามาอยู่ด้วย
ครับ
อืม
คุณอาครับก่อนมานะครับผม search ในอินเทอร์เน็ตนะเขาบอกว่าช่วยเรื่องความดันสูงแล้วก็ความดันต่ำด้วยครับ
อืม จริง
อืม
ครับ
ไหมคะ
จริงไหมฮะ
อ่าจริงครับ
อ่า
เราอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมว่าจระเข้มันสูงก็กินได้ต่ำก็กินได้
นั่นไง ใช่
เอ๊ะมันทำไมรักษาโรคได้
อ๋อ
อ่าอ่า
ขนาดนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วว่าหางจระเข้เนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบมันไม่ได้
อืมอืม
ค่ะ
เข้าไปปรับให้เอ้ยความดันทำไม
เออเออ
ขึ้นขึ้นขึ้นเป็นลงลงเป็นขึ้นไม่ใช่แต่
ใช่ใช่
อืม
เขาไปทำให้เอ่อระบบการสูบฉีดของหัวใจ
ครับ
และระบบการยืดหยุ่นของหลอดเลือดของเราเนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะอ่า
ค่ะ
ให้มีการยืดหยุ่นตัวที่ดี
อ
ครับ
อ่าและเลือดที่เกิดจากการคั่งของอาการเบาหวาน
ืม
อืม
ค่ะ
อ่ามันมีลักษณะใสขึ้น
ครับ
ค่ะ
การเป่งตัวหรือว่าการสูบฉีดก็จะทำให้ลดลงไป
ครับ
และอาการพอเราไปวัดดูเอ๊ะทำไม
อ๋อ
อ่า
ความดำ
เอออยู่ในสภาพปกติได้
ครับ
ก็ตรงนี้แหละ
อืม
มันดูเวอร์ไปไหมฮะ
เออจริงๆต้องบอกว่า เขาเขาถ้ามันไม่เวอร์ขนาดนั้นเขาคงไม่เรียกว่าพืชมหัศจรรย์มั้ง
อ่าอ่าอ่า
เออ miracle plant จริงๆนะตัวนี้
อ่า
เหรอฮะ
อ่าในในศัพท์ต่างประเทศที่เขาเรียกกัน
อืม อันนี้มันถือว่าเป็นยารักษาโรคได้ไหมคะ
ครับ
อ่าผมมองว่ามันเป็นอาหารมากกว่านะ
อ่าอ่า
อืม
อืมถ้ายาความหมายคงเป็นรักษาโรค
ค่ะ
อืม
แต่อาหารน่ะกินป้องกัน
ครับ
ค่ะ
ในในในแพทย์จีนเขาบอกอาหารก็คือยายาก็คืออาหาร
ค่ะ
อ่า
ถ้าเรากินมันดีๆเนี่ยร่างกายเราได้รับการดูแลดีๆเนี่ยโรคต่างๆก็จะหายไปเอง
ครับ อ่า
ไม่เกิดขึ้น
อืม